เธอฉันถามเธอหน่อยสิ
ทำไม
เพราะเอิญฉันไม่ได้จะไปแบบว่าทำให้แตกประเด็นนะ
เบลมใครใช่ไหม
แต่ ไม่ได้เขาเรียกนะไปคุกคามเขาซ้ำหรืออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยฉันอยากรู้ว่าอย่างสไตล์ของเต๋าเวลาแบบเกิดไปมีอะไรกับใครหรือกับแฟนเนี่ยเป็นพวกชอบถ่ายเก็บไว้ไหมหรือแฟนเราเป็นแบบ ถ่ายเก็บไว้ไหม
หนูเป็นผู้ไม่ถ่ายแต่ถ้าเขาจะถ่ายไม่ติดถ้าเป็นแฟนนะ
แล้วเกิดเราเลิกกันน่ะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะยาวนานไปกับเขา ไม่กลัวหลุดหรอ ถ้าวันหนึ่งสมมุติตอนนี้คนรู้จักเต๋าแล้วยูไม่ใช่แค่แบบใครสักคนแต่ยูเป็น someone แล้วยูเป็นคนที่มีคนรู้จักยูไม่กลัวหรอ
คือหนูรู้สึกว่าสมมติว่าถ้าเรามีแฟนใช่ปะ แล้วเราถ่ายคลิปกับแฟนเราต้องจำแฟนคนนั้นได้ถ้ามันหลุดมันต้องหลุดมาจากคนนั้น
แต่พี่กำลังจะบอกว่าไม่ต้องให้ถ่ายเพื่อจะได้ไม่ต้องหลุดเลยไหม
ก็เก็บ memory ความทรงจำเหมือนแม่ไปเที่ยวทะเลแล้วแม่ก็ถ่ายรูปอะ
ใช่แต่มันอันนั้นโอเคไงหลุดไปก็ไม่ได้ติดไง
เขาอาจจะเก็บไว้แบบเอ้ยเขาชอบไงแม่ type ของเซ็กมันหลากหลายมากพี่แพท
แต่สุดท้ายมันกลายเป็นผลกระทบแบบนี้ไงเนี่ยพี่กำลังบอกว่าถ้าวันนั้นหลุดแล้วเราเป็นแค่ใคร nobody อ่ะไม่ติดหรอกเว้ยณวันนั้นเรา
อืม
enjoy life กันอะเรา enjoy ที่จะมีอะไรกันแล้วเราอยากแล้วเราก็แฮปเขาไม่ได้แอบแต่เราโอเค
อืม
แต่ณวันนี้มันกลายเป็นไอ้ตัวนั้นอะ
อืม
มันมีผลกระทบกับเราอะ
ก็ต้องยอมรับอะพี่แพท แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของแบบคือหนูมองว่าคือจะถ่ายอะเราตกลงกันแล้วอะมันโอเคพี่แพทแต่ว่า ถ้าคุณไปปล่อยอะคือมันคือถือว่าคุณเป็นแบบเป็นผู้ชายที่แย่มากอะ
แต่ไม่ได้ปล่อยอาจจะหลุดอาจจะ ไปซ่อมมือถืออะถูกไหมกู้ไฟล์ขึ้นมา
อ่ะคือสมมติถ้าอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องยอมรับในความผิดพลาดถูกปะ
นี่ไง
ซึ่งหนูคิดว่าสมมติถ้าหนูเป็นดาราแล้วประเด็นหลุดอะคลิปหลุดอะหนูไม่รู้สึกเสียใจเท่ากับคนเม้นต์นะ
คือถ้ากลัวจะหลุดก็ไม่ต้องถ่ายแต่แรก
เออแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกเขาโอเคแต่ว่า เปอร์เซ็นต์การหลุดมันมีแค่1%ไงเขาก็อาจจะคิดว่าเอ้ยตอนนี้เรา make fun กับแฟนเราโอเคมากอะไรอย่างเงี้ยพี่แพทเขาเรียกว่าอะไรเราไว้ใจแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยพี่แพทแล้วเขารู้สึกว่ามันเขาโอเคอ่ะคือเขาโอเคอ่ะพี่แพทอารมณ์เหมือนคนทำ OnlyFans อ่ะหนูรู้สึกว่าเขาอ่ะ ไม่น่าไม่ได้ไม่ดูไม่ได้เครียดกับคลิปที่มันหลุด
ที่สิ่งที่หลุดแต่เขาเสียใจ
แต่เขารู้สึกว่าเสียใจว่าทำไมคนจะต้องมาแบบ หรืออะไรแบบนี้หรือว่ามาขุดหรือมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูก็มองว่าแบบเซ็กมันก็คือ part of life อะคือทุกคนต้องมีเซ็กอะนึกออกปะทุกคนต้องแบบ masturbate ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง
ซึ่งเอาจริงๆคือเต๋ากำลังจะบอกว่าคนที่ คือมันหลุดออกมาแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเสียใจก็ได้ถูกปะที่มันหลุดออกมา
เขาอาจ จะรู้สึกเครียดว่าโอ๊ยคลิปกูหลุดว่ะคนเห็นเต็มเลยแต่เขาไม่รู้สึกว่า
ใช่
ทำไมมันถึงหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแค่แบบเอ้ยมันหลุดไปได้ยังไงเขามีสาเหตุแต่หนูว่าเขาเสียใจกับคอมเมนต์ที่มันแย่ๆมากกว่าว่าแบบ ไอ้นั่นทำแน่เลยไอ้นี่ทำแน่เลยทำไมลักษณะอันนั้นถึงเป็นแบบนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยพี่แพทย์หนูรู้สึกว่าอันเนี้ย
มันเหมือนเป็นการซ้ำเติมเขาไปอีกคือแค่หลุดอ่ะ
เขาก็รู้สึกว่าเขาก็เครียดในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เสียใจมากแล้วแต่ในความคนเม้นต์อ่ะ
อืม
คนก็จะมองอีกมุมว่า ไม่ต้องถ่าย ไม่เราอยู่ในจุดตรงนี้หรือใดๆอ่ะไม่ต้องถ่ายแต่อาจจะโมเมนต์ณตอนนั้นเขาอาจจะมองว่า
แต่พี่แพท
เขาก็ไม่คิดว่าเขาจะมีวันนี้
แต่อันนี้เอาจริงๆนะคือไอตัวคลิปที่มันหลุดอ่ะหนูก็ไม่ได้ดูนะ
ที่ก็ไม่ได้ดู
แต่ถ้าเราไม่เห็นเราก็ไม่ควรถามหาปะ
คนไงนี่ไง
คือแค่เขาหลุดเขาก็ไอ้นี่เสียใจมากพอแล้วคือเราไม่ต้องไปซ้ำเติมเขาถ้ามึงจะหาดูอ่ะเงียบๆก็หาดูเงียบๆหนูว่ามันโอเคสมมติ
ไม่ต้องเม้นไม่ต้องคือการเม้นน่ะคือการซ้ำเติม
ไม่ต้องเมนไม่ต้อง ใช่ sex creator เยอะแยะที่เขาแบบ accept ตัวเองที่จะ
ไปดูแบบที่เขายอมรับ
ทำที่เขายอมรับว่าตัวเขาเองอะปล่อยออกมา
ทำแบบนี้ สรุปเลยนะคือมันหลุดออกมาแล้วแหละเขาก็คงเสียใจในระดับหนึ่ง
เราควรให้กำลังใจเขา
แต่ว่าเราควรไม่ควรไป ขยี้
อืม
เขา
อืม
คือบางคนพี่เข้าใจคนส่วนหนึ่งเราต้องแยกไปหลายส่วนคนส่วนหนึ่งอ่ะเขาก็มองว่า ก็ไม่ต้องถ่ายเพื่อไม่ให้มันมี อะไรแบบนี้หลุดออกมาแล้วทำให้กระทบจิตใจของตัวเราเองเราควบคุมความคิดคนไม่ได้งั้นเราควรควบคุมที่ตัวเองเราไม่สามารถควบคุมว่าเธออย่าเม้นนะเธออย่ามาขอวาร์ปไอ้อย่ามาเปิดไอ้มันไม่ได้
อืม อืม เออ
แล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไฟลามทุ่งมันกว้างมาก
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะบางกลุ่มเขาเลยมองว่า ไม่ว่าหนูจะ love การมีเซ็กแล้วอยากจะเก็บไว้ขนาดไหน
ขนาดไหน
ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องถ่ายเพราะสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นเราไม่รู้หรอกไอ้
อืม แบบนี้
1% จะเกิดขึ้นไหม
เออ
แต่ใดๆพอมันเกิดขึ้นแล้ว วันนี้เราร้องไห้แล้วอ่ะเราเสียใจแล้วแล้วเรากำลังขอให้คนพวกนี้หยุดเม้น
อืม
ซึ่ง
คือเขาไม่หยุดหรอก
ใช่
เพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักเรานึกออกป่ะเขา
เขาไม่รู้จักเขาไม่ใช่คนนั่นแหละคือกำลังจะบอกว่าแต่ถ้าคิดดีแล้วว่า
เออ
no I don't care หลุดก็คือหลุด
จะหลุดก็หลุด หลุดก็เดี๋ยวเปิดโอลี่เก็บเงิน
จบก็คือจบสุดท้ายพอมันหลุดออกมาเนี่ยเราก็ได้แต่พูดว่าอย่าไปซ้ำเติมขอร้องอย่าคุกคามอย่าไปเปิดวาร์ปอย่าเม้นเขาเสียใจมากแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย เออ
แต่เราก็คือพูดแต่สุดท้ายเขาทำไหมแล้วคนอื่นน่ะจะไปซวยด้วยคือคนที่เป็นแฟนเขามาทั้งหมด
อืม เสีย ใช่ต้องไปหาตัวอีกว่าใครพี่แพนนึกออกปะ
ไปตามล่าแม่มดอีกว่าใครคนไหนแล้วก็ไปขุดอีกว่าไหนเธอเคยคบกับใครมาคนไหนชื่ออะไรอีก
เออ เออ ทำไมเปลี่ยนแฟนเยอะเปลี่ยนผัวเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องของกู
เรื่องของเราปะคือใช้ชีวิตด้วยแล้วกูไม่รอดอ่ะกูไม่ชอบอ่ะกูก็เลิกปะ
ใช่
พี่แพนนึกออกปะ
มันไปแตกประเด็นกันเกินไปอ่ะ
แล้วก็จะมาแบบ ก็นี่ไงโดนไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยเอ้า
โอ้
กูมีผัวกูก็ต้องเอากับผัวปะ พี่แพทนึกออกปะอีดอกเซ็กคือสีสันของชีวิต ไม่มีเซ็กเราเครียดนะเอาจริง
เพราะฉะนั้นมันกลายเป็น ไม่จบเรื่องเดียวแล้วไง
เออ
แต่คิดซะว่าเวลาจะเม้นอะไรอะคิดซะว่าเขาคือลูกคือหลานแล้วกัน
บางทีคนเม้นต์นะก็ต้องดูตัวเอง ใช
ถ้าวันนี้คนนี้คือลูกคือหลานเราอะเราจะทำกับเขาอย่างนั้นหรอ
่ ก็จริง
เราก็ต้องปกป้องคิดอย่างนี้โลกเราจะได้น่าอยู่ขึ้นหน่อย
ใช่ถ้าอยากไปดูก็ไปหาเสียตังค์เอา
มีเยอะแยะที่เขาทำเป็นอาชีพอะ
เยอะแยะทักมาดิแล้วส่งลิงก์ให้ดู
นี่มีลิงก์เต่าด้วยนะ
มี เอาจริงๆหนูว่าเคยลองมาหมดแล้วพี่แพทลองมาหมดแล้ว ทุกแบบ
กูกลัวมึงเหมือนกันนะ
แต่หนูก็ไม่แต่ว่าหนูก็ไม่ชอบถ่ายไม่เป็นคนไม่ชอบถ่ายวิดีโอเหมือนกัน
ใช่ป่ะ
เพราะว่าขี้เกียจตั้งกล้องมันหลายมุมไงบางทีเราแบบอยากได้มุมหน้าฝั่งนี้เราไม่สวยใช่ปะ
เออ
เราก็ไม่ชอบไงนึกออกปะ
จริง
บางทีเราอยากตั้งฝั่งนี้ไอ้ที่ก็ต้องหลายกล้องอีกอย่างเงี้ย
ไม่ทำดีกว่า
มันต้องทำ production อย่างเงี้ยเนี่ยจ้างพี่เขาไปถ่ายแม่ว่าเลิศปะ
ไม่มึงถามไม่มึงถามพี่เขาดีกว่าเขาอยากถ่ายมึงไว้ก่อน
แล้ว on ช่อง เราปิดไฟสลัวอยู่แล้วไฟมันเบาได้ไฟดวงจันทร์อะไรเงี้ย
แค่กูคิดอะว่ากูต้องเป็นตากล้องอะ
ทำไมอ่ะ
กูจะกลับไปนอนเลย